สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่องรถมือสองบางพีฟรีดาว by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะแน่นอนนะจ๊ะมิ้นมาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ รถยนต์ทรง วี ไอ พี เลยลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบสอง นะคะจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นั่นเอง ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ ตาไฟของเขาโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตามด้วยสติกเกอร์นะคะของแบรนด์นะคะ ตาสัญลักษณ์ของ Honda นั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันกัน ตัวนี้นะคะมิ้นบอกเลยนะคะว่าตัวนี้จะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรถมือสองสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ รถไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้รถไม่มีช้ำแน่นอน มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับแม็กเดิมแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีตาสัญลักษณ์ของ Honda แบบนี้นะจ๊ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้าจ๋าสเกิร์ตรอบคันนะคะสำหรับคันนี้อ่าเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันนะคะ ดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ทางปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะ ได้แถมนะคะหุ้มเบาะหนังสีดำด้ายแดงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงแบบนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะจ๊ะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยพวงมาลัยนะคะที่สำคัญนะคะ Honda เนี่ยมิ้นบอกเลยว่ามิ้นบอกทุกคลิปนะคะแบรนด์ Honda เนี่ยมิ้นชอบการดีไซน์นะคะ แล้วก็การออกแบบภายในของเขาก็คือจะสวยหรูทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่าปีใหม่นะคะ Honda ภายในเนี่ยมิ้นต้องยกให้เขาเลยนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายเนาะแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเอง จะมีฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างด้วยนะจ๊ะระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลด้านหน้าจะออกแบบแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะ ถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวเซลล์จะซื้อเองแล้วนะ คันนี้บอกเลย <laughs> สีขาวนะคะเพิ่งเข้าด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ามิ้นชอบมากนะคะตัว Honda Civic ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ออกมาตัวเก่าก็ยังดูหล่อดูสวยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแบรนด์ Honda เนี่ยเขาเป็นแบรนด์รถหรูอยู่แล้วนะคะ รถจะปีเก่าปีใหม่นะคะ ทรงเขาการออกแบบดีไซน์เขาก็ยังที่หนึ่งเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะ กว้างมาก ตัวนี้จะเป็นเครื่องพันแปดนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ก็สะดวกสบายเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเอง นะจ๊ะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากมาดูรถนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะคะ สามารถนัดดูรถได้เลยนะคะ สามารถนัดดูรถได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้นะคะมินต้องรบกวนนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมินด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า